ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพที่ดี แต่มีมาตรฐานเป็นประคืออ่อนแรง ก่อนย้ายเข้าภพมรณะ ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสาร และสังคมเพื่อนฝูง กุมกับดาวคู่มิตรใหญ่ ก่อนย้ายเข้าภพแห่งความมั่นคงในชีวิต ดาวการสื่อสารและการเดินทาง เข้มแข็งเป็นเกษตร งานใหญ่ๆไม่ค่อยได้จับ มีแต่งานเล็กงานน้อยที่เข้ามาเรื่อยๆ เงินได้เป็นก้อนเล็กๆ แต่เก็บเล็กผสมน้อย รวมๆกันก็รวยได้ งานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารจะโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้ไปงานสังคม หรือเดินทางบ่อยๆ เป็นโอกาสให้สร้างงาน สร้างเงินเสริมได้ ต้นปีเก็บเงินไว้ดีๆ กลางปีมีเกณฑ์เสียเงินเรื่องสุขภาพของตนเอง หรือญาติผู้ใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำปี 2569 ครึ่งปีแรก โดยอิงจากลัคนาเป็นหลัก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ เป็นการทำนายโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดค่าครูสามารถเข้ามาถามกันได้ที่ LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ตามดูดาวเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่ามันจะละเอียดเกินไป มันจะใช้เวลาเยอะมาก ครึ่งปีนี้เราจะใช้ภาพรวมมากกว่า โดยใช้ดาวใหญ่ๆในการทำนายดวงค่ะ ส่วนดาวเล็กๆรายละเอียดเนี่ยจะทำเอาไว้แยกเป็นดวงประจำเดือน ซึ่งก็ทำเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะโพสต์ให้ดูการล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนนั้นๆด้วย สามารถไปติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนได้สำหรับดวงประจำครึ่งปีจะเป็นภาพรวมของชีวิตการงานการเงินของคุณ ว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเด่น มีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าธนู ดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส ในช่วงต้นปีเนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี อยู่ในราศีมิถุนเป็นภพเรือนปัตตนิภพเรือนความรักหุ้นส่วนคู่ครองเนี่ยทำให้คุณมีเสน่ห์ค่ะเวลาดาวประจำตัวไปอยู่ในภพเรือนความรักนะคะ คนรอบข้างเนี่ยก็มักจะเห็นว่าคุณอัธยาศัยดี คุณก็มักจะได้รับความเป็นมิตรจากคนรอบข้าง คุณก็มีเสน่ห์ทำให้เวลาจะติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรกับใครเนี่ยคนเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณ ประสานงานได้ราบรื่นดี แต่จุดที่ต้องระมัดระวังก็คือ การที่ดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีมาตรฐานเป็นประอ่อนแรง ดังนั้นเนี่ยเราจะทดท้อขี้น้อยอกน้อยใจได้ง่ายๆ บางทีเสียกำลังใจได้ง่ายๆ ตรงนี้มันก็บั่นทอนความรู้สึกได้ค่ะ ทางด้านดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งเลยก็คือดาวการเงินเป็นดาวพระเสาร์นะคะสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดซึ่งในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ดีโดดเด่นเพราะว่าไปกุมกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เรียกว่าเป็นดาวคู่โชคเทวฤทธิ์ดังนั้นมีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะแต่เนื่องจากดาวประจำตัวมันอ่อนแรงดังนั้นการสร้างเงินสร้างรายได้ที่ได้มาในช่วงนี้มันออกจะเป็นแนวที่ได้งานเล็กๆแต่มันพุ่งเข้ามาหาเรื่อยๆเลยงานเล็กจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะคะมันก็อาจจะเป็นจ็อบเล็กที่ได้เงินน้อยแต่พอรวมๆกันหลายๆจ็อบเนี่ยมันก็เยอะได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยเราต้องอย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะอย่าไปรอคอยวาสนาว่าเราจะต้องได้งานใหญ่เท่านั้นนะงานเล็กๆรับทำให้หมดเนี่ยเราอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจบ้างตอนรับงานว่าโอ้ทำไมโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มาถึงมือเราเลยเราได้รับแต่งานเล็กๆโปรเจกต์เล็กๆนะคะแต่คุณจะได้รับงานเยอะเต็มไม้เต็มมือแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไรคนรอบข้างก็ร่วมประสานงานกับคุณดีพอคุณทำงานสำเร็จเผลอๆเนี่ยพอนับเงินแล้วมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโปรเจกต์นั้นก็ได้เงินโปรเจกต์นี้ก็ได้เงินแต่ละโปรเจกต์ก็นำพาการเงินมาให้คุณรวมๆกันแล้วก็ได้เงินเยอะดีเป็นเกณฑ์ของคู่โชคเทวฤทธิ์ก็คือการเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ทีนี้ดาวดวงนี้มีการย้ายดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ 13 กุมภาก็ยังเป็นภพเรือนที่ดีอยู่ เป็นภพเรือนแห่งความมั่นคงในชีวิตการลงหลักปักฐานการสร้างฐานะดังนั้นการเงินของคุณก็ยังมั่นคงต่อไปการงานเนี่ยอย่างที่บอกมันมีเกณฑ์ที่มันก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆเป็นงานเล็กงานน้อยนะคะก็รับทำไปทีนี้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะคุณก็ได้เงินของคุณตามปกติไปนั่นแหละแต่ว่าคุณมีโอกาสจะสร้างเงินเพิ่มได้จากงานเสริมโอกาสเนี่ยจะมาจากเพื่อนๆของคุณเองหรือจากการเดินทางเพราะว่าดาวสหัชชะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมและการเดินทางและการติดต่อสื่อสารเป็นเกษตรอยู่ตลอดในช่วงครึ่งปีแรกนี้ถ้าเกิดว่าคุณขยันขันแข็งนะคะงานหลักคุณก็ทำของคุณไปมันไม่ได้มีอะไรยากอยู่แล้วงานส่วนใหญ่จะเป็นจ็อบเล็กๆแล้วคุณก็รู้นะคะเป็นโปรเจกต์โครงงานเล็กๆรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรแก้ไขปัญหาอย่างไรปัญหาก็ไม่ได้มีเยอะอะไรคุณก็จะมีเวลาเหลือมาทำงานเสริมนะคะในวันหยุดเนี่ยแทนที่คุณจะต้องมานั่งเหนื่อยล้ากับการงานหลักเนี่ยคุณไม่ได้เหนื่อยล้าอะไรคุณยังมีแรงมีกำลังอยู่คุณก็ไปทำงานเสริมโดยการที่คุณไปติดต่อสังคมเพื่อนฝูงถามเพื่อนๆซิมีจ็อบเล็กๆอะไรให้คุณได้ทำบ้างไหมหรือว่าอาจจะเดินทางการเดินทางทำให้คุณได้พบเจออะไรใหม่ๆมีไอเดียอะไรใหม่ๆเพื่อมาต่อยอดให้คุณสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ด้วยตัวของคุณเองก็ได้หรือว่าจากการที่คุณไปติดต่อสื่อสารประสานงานกับผู้คนรอบข้างเยอะๆพูดคุยกับผู้คนเยอะๆไปงานสังสรรค์ไปงาน networking ไปงานสังคมต่างๆคุณเจอคนเยอะคนเหล่านั้นจะทำให้คุณก่อเกิดไอเดียหรือสร้าง connection ให้คุณสามารถสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้ในกรณีที่คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณต้องหางานเสริมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์อันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีลูกค้าเข้าหาอยู่เรื่อยๆมีผู้ว่าจ้างมาจ้างงานคุณอยู่สม่ำเสมอเลยเพียงแต่ว่าจะเป็น job เล็กๆแต่ก็อย่างที่บอกไป job เล็กๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามาหลาย job ก็สร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะอยู่ดีค่ะ มีความมั่นคงในการเงินนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านรถนะคะหรืออาจจะซื้อบ้านซื้อรถเลยก็ได้เพราะดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ยซึ่งแปลว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของรถราพาหนะนะคะก็จะเป็นการใช้เงินที่ดีทางด้านดาวประจำตัวเนี่ยในช่วงกลางปีมีการขยับย้าย 31 พฤษภาคมย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะอันนี้มีจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วค่ะพอดาวประจำตัวอยู่ภพเรือนเสียหายภพเรือนนี้เกี่ยวกับสุขภาพด้วยดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอาไว้ให้ดีเลยและอุบัติเหตุด้วยนะคะควรที่จะหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอๆแก้เคล็ดไปเลยพอดาวย้ายปุ๊บแก้เคล็ดปั๊บเลยนะคะโดยการที่เดินเข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็ไปเจาะเลือดไปตรวจร่างกายเน้นเจาะเลือดเน้นให้เสียเลือดตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้มันเสียเลือดไปแล้วนะเจ็บตัวไปแล้วสุขภาพอะไรที่ว่าเสียเนี่ยเดี๋ยวพอมันรู้ว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะรักษาได้เร็วหรือบางทีอาจจะไม่ได้เป็นโรคอะไรก็ได้แต่เราก็ไปแก้เคล็ดเอาไว้ก่อนหรืออาจจะไปทำบุญแก้เคล็ดเอาไว้ก่อนเลยล่วงหน้าก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญลงศพนะคะปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนเชือดนะคะทำบุญสังฆทานยาอะไรพวกนี้เป็นต้นก็จะเป็นตัวช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ไม่ใช่ทำบุญอย่างเดียวเราต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะหมั่นออกกำลังกายทานอาหารให้มีประโยชน์เหล่านี้นะคะมันก็จะทำให้ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่บางทีคุณดูแลสุขภาพคุณดีก็ไม่ได้แปลว่าญาติผู้ใหญ่เขาจะดูแลสุขภาพของพวกเขาได้นะคะเนื่องจากว่าพอดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพระเสาร์คือดาวโทษทุกข์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนผู้ใหญ่มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยได้เพราะว่าดาวโทษทุกข์เข้าไปแต่ก็จะไม่ได้เป็นอะไรหนักเพราะดาวพระเสาร์เขาไม่ใช่เป็นดาวเสีย 100% สำหรับคุณมันเป็นดาวการเงินแต่มันจะมาเสียที่คุณตรงที่ว่าคุณก็เลยจะต้องเสียเงินในการที่จะไปช่วยเหลือค่ารักษาของญาติผู้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักเกินไปถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเงินที่คุณเก็บเล็กผสมน้อยนั้นเนี่ยอาจจะเจียดเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับสุขภาพเผื่อเอาไว้ตรงนั้นไว้เป็นเงินสำรองจ่ายนะคะอย่าไปใช้หมดเนี่ยคุณก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะถ้าแม้ว่ามันจะต้องมีค่าหมอค่ายาคุณก็จะมีเงินจ่ายไม่ได้ดูว่าเดือดร้อนค่ะ ทางด้านคนรอบข้างเริ่มต้นที่ผู้ใหญ่ก่อนเลยในภพเรือนผู้ใหญ่ไม่ได้มีดาวเสียหายสถิตอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันมีดาวราหูซึ่งเป็นดาวที่ไม่ถูกกันกับภพเรือนผู้ใหญ่เนี่ยเขาเล็งไปดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันราหูคือเงาผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เล็งเห็นความสามารถคุณเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้กลั่นแกล้งนะมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าคุณอะมักที่จะได้งานเล็กงานน้อยไม่ได้โปรเจกต์ใหญ่เท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้เห็นศักยภาพของคุณแต่เขาก็เห็นว่าคุณทำงานได้เขาก็เลยยื่นงานเล็กๆน้อยๆมาให้แต่คุณก็มีงานเต็มไม้เต็มมือแหละไม่ต้องห่วงหรอกค่ะก็ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะต้องตกงานอะไรไม่ได้มีเกณฑ์ว่าผู้ใหญ่จะกดดันกลั่นแกล้งสำหรับเพื่อนร่วมงานอันนี้ดีสังคมเพื่อนฝูงอันนี้โดดเด่นมากเพราะว่าดาวเป็นเกษตรเลยคุณจะมีเพื่อนเยอะมีกำลังใจจากเพื่อนๆนี่แหละค่ะส่วนลูกน้องในภพเรือนลูกน้องไม่ได้มีดาวเสียหายใดสถิตอยู่นะคะดังนั้นลูกน้องก็ถือว่าดีแต่ว่าดาวลูกน้องเนี่ยจะเดินเร็วผิดปกติไปหน่อยดังนั้นต้องระมัดระวังลูกน้องจะหัวเสียหัวร้อนได้ง่ายๆหรือว่าทำงานเร็วจนผิดพลาดได้ง่ายๆแต่ตรงนี้ถ้าคุณไปดูแลควบคุมดีๆอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดความผิดพลาดอะไรค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะไพ่นี่ก็จะบอกเรื่องราวเด่นๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกเป็นเรื่องของการงานได้ไพ่2ถ้วย2ถ้วยเนี่ยไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการทำงานดีทำงานเก่งได้แสดงศักยภาพได้เติบโตก้าวหน้าแต่2ถ้วยเป็นเรื่องของเสน่ห์นะแล้วดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ดังนั้นเวลาคุณมีเสน่ห์เนี่ยเสน่ห์ไม่ได้แปลว่าจะต้องเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะเสน่ห์ก็คือการที่คุณอัธยาศัยดีการที่คนมองเห็นคุณแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นที่รักคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่หรือว่าสนับสนุนให้คุณได้ทำงานให้ราบรื่นมันจะออกเป็นลักษณะนี้นะสังคมเพื่อนฝูงเอ่ยหรือแม้แต่เจ้านายเอ่ยเนี่ยถึงแม้ว่าเจ้านายอ่ะดาวเจ้านายจะถูกปิดบังซ่อนเร้นทำให้เขาไม่ได้เห็นว่าคุณมีความสามารถอะไรโดดเด่นอ่ะแต่เขาก็ยังเอ็นดูคุณก็ยังหยิบยื่นงานมาให้คุณเสมอๆนะคะลูกค้าเอ่ยผู้ว่าจ้างเอ่ยเนี่ยเขาก็ยังเข้าหาคุณเสมอๆถึงแม้จะไม่ได้งานใหญ่ก็ตามแล้วก็ประสานงานกับผู้คนรอบข้างราบรื่นดีด้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่โดดเด่น เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ไพ่2ไม้เท้าอันนี้ก็ดีอีกนะคะเป็นเรื่องของการทำงานแล้วไม่เหนื่อยฟรีไม่เหนื่อยเปล่าก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเป็นเรื่องของการเก็บเล็กผสมน้อยด้วย2ไม้เท้าก็คือวางแผนการเงินได้ดีด้วยดังนั้นเนี่ยคุณจะมีเงินใช้ที่ดีอาจจะไม่ถึงขั้นอู้ฟู่แต่ก็คล่องตัวส่วนเรื่องรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเนี่ยในช่วงต้นปีไม่ค่อยมีอะไรให้ไประมัดระวังในช่วงกลางปีที่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ข้ามมาที่ไพ่สุขภาพก่อนเลยนะคะมันต่อเนื่องกันนะไพ่สุขภาพเนี่ยคุณได้ไพ่4ดาบนั่นแปลว่ามันมีเกณฑ์ที่จะล้มหมอนนอนเสื่อมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยอยู่เหมือนกันดังนั้นคุณต้องไประมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงที่ดาวประจำตัวคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะก็คือช่วงกลางๆปีนั่นแหละค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะถ้าเกิดไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นใครก็ตามที่คุณดูแลอยู่ที่เป็นญาติผู้ใหญ่เนี่ยค่ะอาจจะเจ็บป่วยทำให้ต้องไปเสียเงินตรงนั้นค่ะ ทางด้านไพ่ในตำแหน่งโชคลาภได้ไพ่อัศวินถือถ้วยไพ่ใบนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภฟลุกๆไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์อะไรแต่ไพ่ใบนี้ก็ยังมาตอกย้ำกับความมีเสน่ห์ของคุณดังนั้นโชคลาภเนี่ยพอมีในรูปแบบที่คุณอาจจะได้ของขวัญของกำนันหรือว่าอาจจะมีคนพาคุณไปกินฟรีเที่ยวฟรีจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าเป็นโชคลาภเล็กๆที่เกิดจากการที่มีคนเขาเอื้อเอ็นดูคุณนะคะ สุดท้ายนะคะไพ่จบไพ่สรุปเลยเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเลยคือได้ไพ่10ถ้วย10ถ้วยคือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอาจจะไม่ถึงขั้นว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะแต่ก็ถือว่าอยู่อย่างสบายกินอยู่อย่างไม่ได้มีความอัตคัดอะไรแล้วก็ยังเป็นไพ่ถ้วยอีกแหละไพ่ถ้วยจะขึ้นมาเยอะนั่นแปลว่าคุณมีเสน่ห์นั่นแปลว่าคุณอัธยาศัยดีคนรอบข้างเอื้อเอ็นดูคุณคนรอบข้างช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแก่คุณตามสมควรทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณถึงแม้จะไม่อู้ฟู่แต่ก็ดูมีความสุขใจดีค่ะ
เกดไม่มียานหยั่งรู้นะคะ เป็นการทำนายตามหลักสถิติค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศีเกิด ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนาราศี และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนาราศี สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กสามารถเข้าไปหาอ่านกันได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ